สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Toro patch ใหม่นะคะ ทุกคนฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ ซึ่ง Toro patch ใหม่เนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะ ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ อาจจะไม่ได้มาสอนเล่นนะคะ แต่จะมาเล่นให้ดูนะคะ ทุกคนว่าอะไรยังไงนะทุกคนไม่ต้องเล่นตามเราก็ได้นะคะ ดูขำๆนะคะ เปิดมาเราก็จะออกรองเท้าก่อนนะคะ ซึ่ง Toro patch ใหม่เนี่ยเขาจะปรับ ulti นะคะ ซึ่ง ulti เนี่ยเวลาเล่นใช่ปะมันจะกระโดดได้อย่างเดียว มันย้ายที่ไม่ได้นะคะ แต่ ulti ที่ปรับมาใหม่เนี่ยมันสามารถกระโดดแล้วก็ใช้ วงล้อ skill เนี่ยลากได้นะขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันนะคะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวหลายคนก็อาจจะงงนะคะว่าเล่นอะไรยังไง เดี๋ยวก็มาดูพร้อมกันในคลิปเลยนะคะ เปิดมาก็โดนใส่ยับจริงๆเนี่ยอารัม patch นี้ก็แรงนะ คนเอาไปไต่แรงกัน เยอะมากนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปเล่นอารัมให้ดูนะคะ mage เราเกือบหลับนะคะทุกคน เนี่ยอารัมแรงมาก แบบว่าล็อกแรงอะอารัมอะคือเราลองเอาไปเล่นเราใช่ป่ะอารัมอะแต่รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมคนอื่นเล่นโหดจังแล้วเราแบบอุ๊ยเล่นไม่โหดเลยประมาณนี้ก็ ช่วยเคลียร์ creep นะคะ จริงๆโตโร่เนี่ยเราได้เอาไปลองเล่น offlane มาแล้วนะคะ แต่เรา เล่นแล้วเราเล่นไม่รอดนะคะ แต่คนอื่นเล่นแล้วรอดนะ คนที่กดมาด้วยกันเนี่ยเขาเล่นแล้วเขารอดนะ แต่เราก็เลยแบบว่างั้นตัดมาแค่เป็นคลิปซับให้ดูแล้วกันนะคะ เทคนิคการเดินเกมก็เดินเดินโซนไปนะคะ ทุกคนก็ตีโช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 นะคะ คือโตโร่เนี่ยออกรูนกายภาพเกมที่แล้วไปนะคะ คือแต่ไม่ได้ตัดมาลงนะ เล่นไม่ได้เลยนะคะ เอาไป เล่นซับแบบเดิมน่าจะโอเคนะคะ ทุกคนนี่ก็กระโดดทุบมานะคะ โดนอารัมนะคะ เราสามารถใช้วงล้อ skill นะคะ วงล้อที่เราเดินเดินเนี่ย ตอน ulti กดแล้วมันก็จะลากได้นะทุกคนอยากให้ท่านผู้ชมไปลองเล่นกันดูนะคะ แต่โตโร่ skin นี้สวยนะ ต้องให้เลยนะคะ คือพูดไปเรื่อยเกิน อ่ะก็อยู่กับฮายาเตะนะคะ คอยปกป้องปกอะไรฮายาเตะแล้วก็กระโดดทุบทุบจริงๆเนี่ยเราจะลากก็ได้นะ แต่ เกมนี้ flick ออกนะคะ คือพยายามแบบว่า save อะทุกคน คือเกมนี้เล่นยากมาก โดนกดหนักมากนะคะ โดนอารัมล็อกไม่พอเจอ mage มันเข้าไปอีกเจอ carry เข้าไปอีกสู่คิดนะคะโอ้ยสมน้ำหน้าอารัมโดนป้อมยิงตายอะ มาเรียบร้อยนะคะ ร่างเราแตกแล้วแหละ ทีมเราแตกแล้วนะคะ ก็เลย โยกมาเล่นกลางแทนนะคะ ทุกคนก็พยายามแบบโซนๆเดินนั่นเดินนี่นะคะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าตอนนั้นที่เล่นเนี่ย เดินไปไหนนะคะ เดินไปก่อน แต่เดินไปก่อนพยายามแบบ เช็ค buff นะคะ เช็คมังกรมังแกน เกมนี้นะคะ เป็นตัวที่รู้ป่านะ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยอะ patch เนี่ย คือเพิ่งมาเห็นตอนเราเล่นเนี่ย คืออีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะไปคอนแล้วแหละทุกคน แต่เดี๋ยวก็หาเวลาไปไตนะ มาหลอดก็แรงนะ patch นี้นะคะ ก็ปรับมาใหม่เหมือนกันเด้อ แต่ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้ลองเล่นนะคะ ยังแบบว่า ไม่มีโอกาสลองเล่นดีๆนะ เกมนี้โดนกดหนักมากทุกคนแบบ แค่กำลัง6 นาที6 นาทีแรกอะตึงเปี้ยคือกินกันไม่ลงนะคะ ดูสกอร์นะ8-9เราก็พยายามพา carry นะคะเคลียร์คงเคลียร์ creep แล้วก็เดี๋ยวดันป้อมทำกลางนะ ถ้าทำกลางได้น่าจะ ง่ายนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวกระโดดทุบไปทีนึงนะคะ นี่ปึ้ง แต่สังเกตนะคะ เราไม่ได้ลากนะ เพราะว่า ไม่รู้จะลากทำไมนะคะนั่นแหละ กดล้างไปนะคะ ตอนมาหลอดโดดมา เรียบร้อยนะคะ ตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วแหละ หลายคนอาจจะงงโอ๊ยตัดคลิปอะไรเนี่ย ตัดให้มันดูไวที่สุดนะคะ ทุกคน เพราะว่า ไม่ได้มาสอนเล่นนะ ก็มาอัปเดตแพทใหม่โตโร่นะคะ ให้มันมี มันจะมีมันมีนั่นมีนี่นี่แล้วก็ทุบไปทีหนึ่งโดนอารัมคือแบบอารัมแรงมากอะทุกคนอยากให้ไปลองเล่นอารัมกันนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะไปลองเล่นเหมือนกัน อ่ะเรียบร้อยนะคะฮายาเตะเก็บอ่ะเกิดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ดันกลางคือตอนแรกใช่ปะเกมนี้เราก็คิดว่าอุ๊ยจะแพ้หรือเปล่า เพราะว่าต้นเกมอ่ะโดนกดดักมากนะคะ แต่ทุกคนต้องเชื่อในตัวโตโร่แพทใหม่นะคะ ว่าโตโร่จะนำพาชัยชนะมาสู่เรานั่นเอง เย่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 พูดไปก่อน พูดไปก่อน <laughs> นี่ ก็พยายามดึงนะคะเราคงรอ creep อะไรเข้าเด้อ พยายามแบบอุ๊ยหลอกล่อ mage ก็โอ้โห มากระโดดไปทีนึงอ่ะเรียบร้อยนะคะตายแล้วก็เกิดมาแล้วแล้วคนจะงงตัดคลิปอะไรเนี่ย กระโดดไปนะคะ ทุบไปทีนึงนะคะเรียบร้อยแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่นะคะทุกคนโตโร่9ชีวิตเกินอ่ะเดี๋ยว ตั้งชื่อคลิปไปเลยนะคะโตโร่ patch ใหม่9ชีวิตสุดๆสุดๆอ่ะทุกคน ก็พยายามเดินโซนเดินอะไรนะคะทีมเราก็ได้มังกรมาพอดี อ่ะเดี๋ยวเราเขี่ยนะคะ เหมือนจะจบล่างเด้อ เอาไงรออ่ะช็อตนี้นะคะเอ้ยเกือบ จะกระโดดแล้วแหละเอ้ยทุบไปทีนึงนะคะอาลัมสู่ขิตนะคะแกไม่รอดแน่มาหลอดนะคะโอ้ย ตัวโลโหดนะเนี่ยยังยืนได้นะคะยัง อึดอยู่นะทุกคนใครที่อยากให้มาสอนเล่นหรือว่าเจาะลึกอะไรนะคะด้านการออกของก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะเกมนี้ก็ถือว่าดูเราเล่นขำๆคลายเครียดนะคะใครจะดูระหว่างกินข้าวก็จะ ยินดีเป็นอย่างมากนะคะอาจจะเล่นความเร็วดูก็ได้ โตโร่ โอ้ยโตโร่จะขีดแล้วแหละ แต่เราได้เกาะเขียวมาแล้วนะคะก็เลยไม่ได้กลับบ้านเนาะแล้วก็ทุบไปทีนึงช็อตนี้นะคะทีมเราเหมือนจะเสียเปรียบนะเอ้ยเรียบร้อยนะคะเก็บไป4ฮายาเตะเล่นดีอยู่นะ ฮายาเตะยังได้อยู่ เหลือตัวเดียวทีมเราเหลือ 3-4 ตัวนะคะทุกคนเอ้ยมา boost energy มา อ่ะรอ creep รออะไรเด้อ ก็เดี๋ยวจะเข้าพร้อม creep เลยละกันนะคะก็จะจบบ้านแล้วเด้อตีป้อมตีป้อมทุกคนตีป้อม <laughs> ไม่มีใครตีโตโร่ตี ช่วยกันหน่อยช่วยด้วยทำไมไม่ตีป้อมกันวะเรียบร้อยนะคะ creep ตีไปก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ